นี่เอ็งต้องจับไอ้เจ้าสันเนี่ยให้มันอยู่มือใช่นะไม่อย่างนั้นคนอื่นมันฆ่าไปกินข้ามันรู้ด้วยนะจะบอกให้ไอ้คนนี้มันเป็นคนมีอนาคตตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่จ่าวันข้างหน้ามันต้องได้เป็นนายร้อยนายพันเอ็งต้องเป็นคุณนายแน่แน่พอเอ็งเป็นคุณนายแล้วเอ็งก็จะสบายไปทั้งชาติเลย
แม่ ฉันรู้นะ
โอ้ยลงทุนกันจริงๆไอ้ที่ตื่นแต่เช้าทุกวันทุกวันเนี่ยที่แท้ก็มาจับผู้ชาย <laughs> แล้วพี่คิดเหรอว่าผู้ชายอย่างพี่สันเนี่ยเขาจะโง่ยอมให้พี่จับน่ะ
อีลำยงนี่
โอ๊ย เอะอะก็เคลี้ยงเอะอะก็ปานี่จะคิดจะทำอะไรน่ะหัดส่องกระจกดูเงาตัวเองให้ดีก่อนนะพี่ลำยองชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาจะได้ไม่มาหัวเราะเยาะเอาทีหลัง
อีลำยงแม่ดูมันพูดดูมัน
โอ๊ย
อีลำยอง
พูดนี่
อะไรแล้วนี่หยุดได้แล้ว
นี่ ลำยองกับพี่สาวมึงนะ
เอ้ยกูเป็นพี่มึงนะ
ก็แทนที่จะช่วยกันทำมาหากินหน่อยก็ไม่มีอ่ะ
นี่ ลำยองน่ะเป็นคนมีวาสนามันเป็นคนมีบุญโว้ยมันมีลูกเป็นทรัพย์ไม่เหมือนเองหรอกทุย
นี่
ทำไม
แก่แล้วมันก็เหี่ยวย่นเหมือนกันทั้งนั้นแหละแม่
อีนี่พูดไม่รู้ฟัง
นี่ก็เหมือนกัน
น่ารำคาญจริงเลยนอนดีกว่าง่วงจะตายอยู่แล้ว
โอ้ย ลำยองไปนอนนะลูกนะพอเย็นตื่นขึ้นมาหน้าตามจะได้สวยสดใสนอนให้อิ่มๆเลยลูกเย็นๆค่อยออกมา
เฮ้ยจะช่วยกันทำงานหน่อยก็ไม่มีอ่ะ
รู้แล้วนะ